ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้แกงเห็ดเพื่อสุขภาพของเราก็มาขายเหมือนเดิมนะครับ แต่ตอนนี้เย็นแล้วนะครับช่วงนี้เย็นแล้วพอดีขายวันนี้เลยไม่มีเวลาได้ถ่ายได้ไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ พอดีคนซาแล้วก็มาดูบรรยากาศนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้าง เห็นไหมครับ นี่เหลือไม่เยอะแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าอยู่ใน แบบกลางๆนะไม่ถึงกับว่าขี้เหร่ไม่ถึงกับดีมาก ผักเหลือไม่เยอะแล้วนะฮะเหลือแมงลักอยู่หน่อยนึงแล้วก็ชะอมอยู่นิดเดียว นะครับ ช่วงนี้ เป็นช่วงที่ของแพงนะฮะเราก็เลย ขายแบบประคองประคองหน่อยเพราะว่าต้นทุนขยับขึ้นมาอย่างละนิดละหน่อยรวมๆแล้วก็พอประมาณคือเยอะอยู่ นะครับ ดูนะครับว่าเรามีอะไรบ้างวันนี้เห็นไหมครับนี่ก็จะมีชะอมนะครับ ชะอมของเราใหม่ๆสดๆเด็ดวันต่อวันนะครับแล้วก็มีใบแมงลักครับใบแมงลักชะอมผักเราจะมี2อย่างแล้วก็จะมี ผักอีกอย่างก็คือ บวบหอมนะฮะบวบหอมหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็นี่ ฟักทองช่วงนี้แพงนะฮะโลนึงก็ร่วม 30-35 บาท ลูกนึงก็ เป็นร้อยครับที่เราซื้อมา นี่ฟักทองของเราทำใหม่สดๆนะฮะวันต่อวัน ดูสีได้นะฮะแล้วก็ดูว่าแก่ไม่แก่ดูความแก่ความมัน ของฟักทองของเรานี่เรียกว่า ทั้งแก่และมันเวลาเราแกงขึ้นมาก็จะหวานนะฮะหวานมันๆเหนียวๆอย่างนั้นฮะ แล้วก็นี่ก็จะมีเห็ดเข็มครับเห็ดเข็ม เหลือไม่เยอะนะฮะแล้วก็จะมีหูหนู เห็ดหูหนูตอนนี้แพงนะครับโลนึงร่วม120 บาทช่วงนี้ทำไมเห็ดแพงไม่แน่ใจไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเขาบอกอากาศร้อนเห็ดหูหนูไม่เกิด แล้วก็จะมีเห็ดฟางเหลืออยู่หน่อยนึงครับเห็ดฟางก็แพงนะครับโลละ100 กว่าบาทเหมือนกัน แล้วต่อมาก็จะเป็นนี่คือเป็นเห็ด ออรินจิ เห็ดออรินจิที่เรา หั่นเฉียงพอดีคำนะฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเห็ดออรินจิแล้วก็ เห็ดโคนญี่ปุ่นขาวเขาเรียกว่าเห็ดขาวหรือว่าเห็ดนางาซากิครับ วันนี้เบาๆนะครับเห็ดก็ ร่วม5อย่างครับ นี่ขาย ออกไปเยอะแล้วก็เลยดูว่าพร่องๆบางๆดูไม่ได้เต็มถาดทุกทีเรามาลงนี่จะถาดจะพูนๆนะครับจะเป็น วางแล้วพูนๆเต็มถาดเลย นี่ขายจนซาซาแล้ว ก็ แล้วตอนนี้คนก็เริ่มซาซาลงหน่อยแล้วเพราะว่าเริ่มจะ1 ทุ่มจะมีเวลาขายได้อีกชั่วโมงหนึ่ง เห็นไหมครับแล้วก็นี่ครับ น้ำใบยะนางของเรา คั้นเองนะฮะปั่นเองเห็นไหมครับนี่อยู่ในหม้อเหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะครับนี่คือ วันนี้เติมรอบนึงแล้วนะครับหมดไปหม้อหนึ่งแล้วก็เติมไปอีกครึ่งหม้อเท่ากับว่าหม้อครึ่งหม้อใหญ่ๆเบอร์นี้ครับ เครื่องปรุงเราก็จะมีขาดไม่ได้คือปลาร้าหัวใจสำคัญ แล้วก็พริกนี้เราปั่นอย่างดีเลยปั่นหยาบๆปั่นกำลังดีครับปั่นละเอียดไปก็จะเป็นน้ำเราต้องปั่นให้มันแบบ หยาบๆหน่อยแล้วก็ <laughs> มีหอมแดงหอมแดงของเราก็จะปั่นหยาบๆเหมือนกันนะฮะ หอมแดงของเราครับปั่นหยาบๆแล้วก็มีตะไคร้ตะไคร้นี่ปั่นละเอียดได้ยิ่งดีเพราะว่ามันจะได้ละลายไปเลยนะฮะ แล้วก็จะมีนี่ปลาป่น แล้วก็มีข้าวคั่วแล้วก็ผงชูรส น้ำปลานะฮะน้ำปลาของเรานี่ เราสั่งมาจากชลบุรีนะฮะคือทำไมถึงเป็นน้ำปลายี่ห้อนี้รู้ไหมครับ ปลาจั่นเพชร คือ โซเดียมน้อยมากน้อยกว่าทิพรสน้อยกว่าเรียกว่าโซเดียมน้อยมาก พอปรุงแล้วก็กลมกล่อมอร่อยดีครับ เราเน้นว่าของเราคุณภาพจริงๆเราไม่ได้เน้นว่าขายแล้วใส่ผงปรุงนัวอย่างเดียวนะครับ ชูรสนี่เราใส่น้อยมากลูกค้ายังบอกว่าเอ๊ะทำไมใส่ชูรสน้อยเหลือเกิน เราใส่แค่ปลายช้อนนิดเดียวเองบางเจ้า บอกไม่ให้เราใส่เราก็ไม่ใส่นะบางเจ้าจนได้บอกกับเราว่า ใส่ชูรสให้เยอะๆหน่อย แต่เราก็จะบอกว่าเราไม่เน้นพวกผงปรุงรสเพราะว่า เครื่องเคียงเครื่องปรุงของเราเนี่ยมันใส่แล้วมันกลมกล่อมอยู่แล้วครับไม่ต้องมีพวกผงนัวมาใส่ มันอร่อยอยู่แล้วว่างั้นเถอะแล้วก็เฉพาะเห็ดมีตั้ง5อย่าง6อย่างอย่างนี้นะเวลาเราใส่เห็ดเยอะๆแล้วมันจะ กลิ่นเห็ดมันจะหายไปอ่ะ ปกติเห็ดแต่ละอย่างจะมีกลิ่นสาบของเขาอยู่แล้วเห็ดฟางก็จะมีกลิ่นสาบบางอย่าง เฉพาะของเขาอย่างเห็ดนางฟ้านี่กลิ่นก็จะเป็นเฉพาะของเขานะครับ ทุกเห็ดจะมีกลิ่นของเขาแต่ถ้าเราเอามาแกงรวมๆกันแล้วก็ใส่เครื่องเคียงเยอะๆนี้กลิ่นเห็ดกลิ่นสาบเขาเรียกว่าสาบเห็ดพวกนี้จะหายไปเลยนะครับ ก็เหมือนกับที่เราไปกินบางร้านไหนไหมเขาใส่เครื่องน้อยอย่างนี้เวลาเรากินก็จะมีกลิ่นสาบของเห็ด มันทำให้เรากินแล้วมันมีแบบ มันไม่เหมือนกับไม่ smooth ไม่เสถียรอย่างนั้น เพราะมันมีกลิ่นสาบมันไม่สามารถกลบกลิ่นสาบได้ แต่ถ้าเห็ดมันรวมๆกันเยอะๆกลิ่นมันจะคละกันและจะไม่ค่อยมีกลิ่น และที่สำคัญคือเครื่องปรุงของเรา ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ปั่นหอมแดงอะไรพวกนี้มันจะทำให้กลิ่นพวกนั้นหายไปเลยครับ ก็จะเหลือแต่รสชาติที่กลมกล่อม เห็นไหมฮะทำไมลูกค้า ถึงชอบมาซื้อเราในตลาดนี้มีเราเจ้าเดียวนะจริงๆมีคนมาขายแข่งกับเราหลายเจ้าแต่ว่า ไม่สามารถอยู่ได้เพราะว่า อาจจะด้วยคุณภาพ ด้วยอะไรหลายๆอย่างปัจจัยหลายๆอย่างทำให้ เรายืนยงคงกระพันอยู่ได้แล้วก็อยู่คู่ตลาดมาช้านาน ไม่สามารถมีใครมาโค่นเราได้นะฮะก็จะมีบ้างมีหลงเข้ามาปะปายแล้วก็อยู่ไม่ได้ นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้เราก็พอแค่นี้ก่อน เดี๋ยววันหลังผมวันหน้าผมจะมาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับว่าแกงเห็ดของเราเป็นยังไงคือช่วงนี้ เราไม่ค่อยได้ไลฟ์เพราะว่า กว่าเราจะปิดร้านแล้วมาขายนะคือตอนนี้เราทำอยู่2อย่างทั้งเปิดขายฮาร์ดแวร์แล้วก็ เลิก รีบปิดแล้วก็มาขายของเพราะเรายังทิ้งแกงเห็ดเราไม่ได้นะครับ ก็จะมาเปิดร้านช้านิดนึงยังไงก็เพื่อนๆแฟนๆก็คอยดูนะครับให้กำลังใจด้วย โอเคครับสวัสดีครับ